สวัสดีครับ คลิปนี้สิมาให้หัวอาหารปลาดุกอุยเนาะพี่น้อง เป็นหัวอาหารปลาดุกใหญ่เนาะพี่น้อง หว่านให้กินคู่มื้อเนาะ หว่านให้เฉพาะยามมื้อเช้า มื้อละเที่ยเนาะพี่น้อง สอบหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าบาทเนาะ หัวอาหาร ซี พี เก้าเก้าสองสองพี่น้อง หัวอาหารปลาดุกอุย นี่ก็คือสาพี่น้องบ่อบ่อปลาดุกเนาะ เป็นหองยาวๆเลยพี่น้อง อัน อันด่างสะดุ้งกะมากันนกนี่พี่น้อง กันนกบ่ให้ลงกินปลาเนาะ ช่วงมันตาช่วงมันน้อยๆเนาะพี่น้อง ช่วงมันตัวน้อยอยู่ กะเฮ็ดไว้แต่โดนแล้ว ปลาปล่อยก็หลายเติบเนาะพี่น้อง ปล่อยประมาณเดือนกันยายนพี่น้อง เดี๋ยวมาให้หัวอาหารเนาะนำกัน โอ้นะพี่น้องบัวบัวเลย หยาดกันกินพี่น้อง หลายเติบอยู่ เลี้ยงไว้เพื่อบ่ได้ซื้อกินนะพี่น้อง เลี้ยงบ่ได้ซื้อปลากิน ใหญ่มากก็ ทำเป็นอาหารได้ ก็เป็นหูปตัวใหญ่เด้พี่น้องนี่เบิ่ง หูปใหญ่แล้ว มันค่าเบิ่งดาค่าด่างสะดุ้งซื่อมันก็เลยบ่ชัดเจนปานใด โตมัน หลังจากนั้นก็สิมาให้หัวอาหารกบเลี้ยงนะพี่น้องหลัง ต่อเนาะ นี่ก็หัวอาหารจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาจากสอบ ก็หัวอาหารอันปลาดุกใหญ่นะพี่น้อง กบกับปลาดุกกินนำกันได้เนาะ กบก็ใหญ่เติบแล้วเลี้ยงมาก็โดนแล้วแต่ช่วงเป็นโตหวกบ่ทันได้กัดหางพี่น้อง เดี๋ยวสิมาให้หว่านให้ พี่น้องก็ประมาณนี้เนาะ ก็หลายเติบอยู่พี่น้อง มีอั่นป่าหญ้า เนเปียพอได้มันได้ซนอยู่อาศัยเนาะพี่น้อง เฮ็ดแบบเป็นธรรมชาติให้มันได้อยู่อาศัย เทิงๆก็เป็นอั่น ผ้าสแลนแตนเนาะเอามากางไว้เพื่อว่าบ่ให้กบร้อนเนาะพี่น้อง เลี้ยงไว้เพื่อทำเป็นอาหารเนาะ ยามขายก็ขายยามกินก็กินพี่น้อง บ่ได้ซื้อกบกิน กบซุมื้อนี้นำทุ่งนำท่าก็หายากเนาะอึด บ่ค่อยมีกบก็เลยเลี้ยง เลี้ยงไว้ท่ากิน ไว้ท่าอ่อมไว้ท่าป่นเนาะพี่น้อง อยากจับยากอยู่ ลางตัว มันน่ะมันเต้นไป จับบ่ได้เลย ว่ามันบ่ทันได้ลึงคนปานใดนะ อยากแคะจักหน่อยอยู่ อ่าโอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเพียงส่ำนี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์ให้ กดแชร์กดไลค์ให้หนุ่มตั้ม บ้านนาเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสวัสดีครับ